Welcome to PREPHIM Channel ครับ อยู่ใน recap เพลง Notebook ครับผม Jayrun feat SARAN feat K6Y นะครับผม เอาจริงฟังแล้วรู้สึกแบบว่าละมุนมาก เสียง Jayrun คือละมุนมาก แล้วก็ K6Y SARAN ก็แบบร้องกันแบบว่าเพราะมากๆนะครับผม ฟังแล้วรู้สึกว่านึกถึงความทรงจำเก่าๆไหมทุกคน นึกถึงความทรงจำที่เคยไปเที่ยวต่างจังหวัดกัน ไปเที่ยวกับใครสักคน หรือความทรงจำที่ดีๆกับใครสักคนนะครับ เป็นเพลงที่ฟังแล้วทำให้เราแบบว่ารู้สึกดีนะครับ รู้สึกว่ามันฮีลใจเราได้เหมือนกันนะเพลงนี้ทั้งเนื้อเพลงทั้ง MV ทั้งเสียงของ3คนนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเขาร้องว่าอะไรกันบ้างนะครับยินดีที่ได้พบจดลงในบันทึกเก็บเป็นที่ระลึกนึกถึงบ้างในบาง time ในบาง time นะครับก็คือบางเวลาจบลงอีกบรรทัดรักที่มันผ่านพ้นใส่ชื่อเธออีกคนในบันทึกรักนักเดินทางเนื้อเพลงดูอกหักนะแบบว่าเลิกกันนะครับก็เป็นอีกรักหนึ่งที่ผ่านพ้นไปแต่ว่าตลอดเพลงนี้ฟังมาไม่ได้รู้สึกถึงความอกหักเลยครับรู้สึกว่าเป็นการยินดีตอนรักกันก็ยินดีตอนจากกันก็ยังยินดีนะจดเธอเอาไว้ความทรงจำในส่วนลึกเธออย่าลืมนึกถึงฉันบ้างระหว่างทางบทเรียนจากความรักไม่มีอะไรที่ไม่ผ่านพ้นขอบคุณเธออีกคนที่เคยร่วมเดินทางโอ้โหเอาจริงพอมาอ่านปุ๊บอะครับนึกถึงเพลงกอดกันเหมือนกันนะเพลงกอดกันที่ของ K6Y กับ Jayrun เหมือนกันนะครับอันนั้น feat Lazyloxy ด้วยก็เป็นเรื่องการจากลาเหมือนกันเหมือนเพลงนั้นก็เลิกกับคนหนึ่งไปขึ้นรถไฟแยกทางกันเพลงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนในบันทึกรักนักเดินทางนะครับผม K6 กับ Jayrun นี่เขาแหมนักรักเหมือนกันนะเนี่ยต่อไปครับ verse ของ Jayrun นะครับผมคิดถึงเธอก็เลยเขียนเขียนจากสิ่งที่ผมคิดตัวอักษรกำลังส่งเสียงและตัวหนังสือกำลังมีชีวิตโอ้อันนี้สวยว่ะสิ่งที่เขาเขียนลงไปเนี่ยมันกำลังส่งเสียงออกมาเป็นเพลงแบบกลายมาเป็นเพลงนี้แล้วก็ตัวหนังสือมันก็กลายมาเป็นมีชีวิตผมคิดว่ามันก็คือเนี่ยกลายมาเป็นเพลงเป็น MV โอ้อันนี้แบบสวยๆเลยคิดถึงไอเนี่ยครับนารูโตะอะซาอิครับวาดรูปแล้วมันก็จะออกมามีชีวิตจริงอันนี้เขาก็เขียนตัวหนังสือเขียนเพลงเขียนอักษรเนี่ยแล้วตัวหนังสือก็มามีชีวิตในเพลงนี้ผมเอาสิ่งที่ผมนึกมาบันทึกลงไปในสาย Connect Wi-Fi และส่งเสียงขึ้นไปบนฟ้าบทเพลงสุด hurt ให้คุณ search หากดสามเหลี่ยมหักขวาคุณก็จะฟังเสียงผมได้ทุกเวลาโอ้อันเนี้ยเขากำลังหมายถึงว่าอันนี้ผมคิดเองนะเขากำลังหมายถึงว่าเขาต่อ Wi-Fi ใช่ไหมส่งเพลงเนี้ยขึ้นไปบน cloud ไง up ขึ้น cloud ไปก็คือบนฟ้าพอคุณกดสามเหลี่ยมหักขวากดสามเหลี่ยมหักขวาก็คือตัว play อะครับคุณก็จะฟังเสียงผมได้ทุกเวลาไม่เป็นไรเลยถ้าเธอเลือกปล่อยวางแต่ผมน่ะเลือกจัดเก็บเอาช่วงเวลานั้นไว้ถ้าเธอบังเอิญเดินทางผ่านมาทางนี้เมื่อไหร่ทักมาก็ขอบใจแต่ผมไม่มีวันลืมว่าผมนั้นเคยรักใครคุณจะลืมคุณก็ลืมไปนะครับแต่ว่าผมไม่มีวันลืมคุณถ้าเกิดวันหนึ่งผ่านมาเจอกันบังเอิญเจอกันหรืออะไรก็ทักทายกันได้นะครับเอาจริงๆผมเนี่ยมาย้อนคิดกลับไปนะสมัยก่อนที่แบบว่าเวลาเลิกกับแฟนอะไรเงี้ยมักจะต้องเลิกกันแบบไม่ดีตลอดซึ่งพอมาคิดย้อนกลับไปตอนเนี้ยก็ไม่น่าทำแบบนั้นเลยนะครับน่าจะเลิกกันด้วยดีแต่ว่ามันก็คงยากครับตอนเลิกกันมันก็คงต้องโกรธกันอยู่แล้วแหละซะส่วนใหญ่คงไม่ค่อยมีใครที่แบบเลิกกันดีๆได้เนาะแต่ว่าพอเวลาผ่านไปก็ทุกอย่างมันก็ความโกรธความอะไรมันก็หายไปนะครับเจอกันก็ทักทายกันได้ Sometime ฝนพรำผมคิดถึงคุณรู้ไหมในบางเวลาที่ฝนพรำผมคิดถึงคุณ Sunshine ฝนจางเมื่อไหร่แสงแดดส่องแสงฝนจางเมื่อไหร่เก็บคุณเข้าชั้นวางออกเดินทางกันต่อไป ก็คือช่วงที่เขาหลบฝนนั่งชิลๆอยู่เงี้ยก็คิดถึงคุณ แต่ก็พอแสงแดดเริ่มออกแล้วฝนหยุดแล้วก็เก็บคุณกลับเข้าขึ้นชั้นวางเหมือนอารมณ์ว่าผู้หญิงที่เขาผ่านมาแต่ละคนเนี่ยเขาก็เก็บไว้บนชั้นวางเหมือนอารมณ์เหมือนมีขวดความทรงจำของแต่ละคนอยู่นะผมว่าเก็บขึ้นชั้นวางก็ออกเดินทางต่อผมว่าความหมายก็คือต่อให้เราเลิกกันไปแล้วก็คุณก็ยังอยู่ในใจผมเสมอแต่ว่าผมก็แค่เก็บคุณไว้ในใจแล้วก็ออกเดินทางต่อไปชีวิตก็ยังคงต้องเดินต่อ move on นะครับยังคิดถึงแต่ก็ move on ได้จดลงในบันทึกรักของนักเดินทางทุกสิ่งทุกอย่างจะผ่านพ้นเกิดแก่เจ็บจำทำให้ภูมิคุ้มกันเริ่มทานทนเกิดแก่เจ็บจำนะครับผมไม่เกิดแก่เจ็บตายนะใจคนเราเปลี่ยนไปตามฤดูกาลอีกไม่นานก็เข้าฝนไม่สำคัญหรอกคุณรักเขาเท่าไหร่ไม่มีใครรักคุณได้เท่าผมประโยคนี้นี่เป็นประโยคที่ผู้ชายหลายๆคนน่าจะเคยพูดกันมาสักครั้งหนึ่งในชีวิตแหละไม่มีใครรักคุณได้เท่าผมหรอกต่อไป verse ของ SARAN นะครับผมเก็บเรื่องราวของเราเอาไว้ใน notepad status ในสมุด I never post that ก็คือเขาเขียน status ในสมุดแทนที่จะไปเขียนบน Facebook หรือเขียนใน IG นะครับไม่เคยโพสต์มันออกไปนะครับเก็บเป็นเรื่องส่วนตัวของเขา metronome ของหัวใจเป็นเหมือนเพลง folk metronome ก็คือไอตัวให้จังหวะนะครับเป็นจังหวะและเป็นโน้ตอยู่ใน road map เราเคยทุกข์กันมามากแต่ว่าโลกมันก็เปลี่ยนไปตามยุคตามสภาพนะเธอเคยพูดว่าเราจะอภิเษกเธอเคยบอกผมพิเศษกว่ามนุษยชาติผมเลยเก็บทุกคำพูดเอามาสร้างแล้วก็ต่อไปเป็นท่อนที่เป็นท่อนเมโลดี้ที่ SARAN ร้องนะครับสร้างไว้เธอนั้นได้สร้างไว้เธอสร้างกำแพงภายในหัวใจเป็นดั่งความร้อนละลายหัวใจทราบไหมฉันก็อยากจะรู้ว่าเธอจะทราบไหมว่าไอ้เพลงเพลงนี้ผมเขียนให้ใครผมก็เลยบันทึกเสียงว่าผมเขียนให้เธอโอเคครับทุกคนเนื้อเพลงก็ประมาณนี้นะครับใครที่ฟังเพลงนี้แล้วรู้สึกไงกันบ้างเพราะแค่ไหนนึกถึงอะไรนึกถึงความทรงจำตอนไหนคอมเมนต์เล่าให้กันฟังได้นะครับผมถ้าเกิดว่าเราเพิ่งเคยเจอกันฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับกดกระดิ่งกันไว้ด้วยนะครับทุกคนเพราะว่าเดี๋ยวนี้คลิปไม่ค่อยเตือนเลยนะครับเวลาผมลงคลิปนะครับจะได้ไม่พลาดกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันในคลิปต่อไปนะครับผมบาย